เดี๋ยวเติมพลังความรักหรอกเกมนายมีบ้างไหมฮะเซกิฮาเริ่มเริ่มเทนเคียวเคนจงรับความรักของกันดั้มไปซะ หุ่นนักสู้สถุนทรพีอเวจีกันดั้ม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กันใน Gundam Battle Mobile นะครับ ก็มีหุ่นเข้ามาหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ ในที่สุดก็ได้แวะกลับมาทำต่อสักที ในรอบนี้ก็อยากจะทำหุ่น super limited ที่ค้างคากันไว้ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นตัวเดียวที่ไม่ได้ทำ มันคือตัวเดิมแต่ว่าขอแค่ขี่ม้าก็ได้เป็นหุ่น super limited กับเขาได้นะครับ ไม่บอกนึกว่าอยู่ใน เอ ดี จี โอ เขาเรียกว่าก้าวกระโดดจาก rank S ไปเป็น เอส เอส ไง อันนี้ก็เช่นกัน กระโดดจากตัวพิเศษกลายไปเป็นเอ่อ super limited อ่า มันมาจากตัวนี้ครับ ใช่ แต่ว่าตัวที่เราจะเล่น นี่ มันก็คือก็อดกันดั้มและฟูนไซกิหรือว่าวายุอาชาคู่ใจนั่นเองครับ ก็เป็น super limited ระดับที่เท่าไหร่แล้วก็จะไม่ได้เหมือนเดิมที่เข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้ว เราก็มาดูกันว่าเมื่อก็อดกันดั้มได้ขี่วายุอาชาแล้วนั้นจะเป็นยังไงนะครับ
敵の増援よ、気をつけて。
มาก็อดกันดั้มที่มีในเกมเมื่อนานมาแล้วได้ขึ้นมาเป็น super limited เมื่อได้ขี่วายุอาชานะครับ มาดูอาวุธกัน อย่างแรกเป็น God Finger แบบยิงเหมือนกันใน Extreme ครับ เวลายิงโดนก็จะทำให้ศัตรูนั้นชะงักแล้วก็ติด burn ส่วนถ้าเป็นด้านหลังก็จะเป็นเซคิยาเทนเคียวเคนแบบหนึ่งลูกเล็กๆนะครับคลื่นไฟมีสี่นัด แต่เซคิยาเทนเคียวเคนมีสองนัด มาดูท่าฟัน ฟันธรรมดา ฟันข้าง แล้วก็ dash ฟัน จริงๆ dash ฟันมันคือท่าโดดครับ ซึ่งท่าโดดเนี่ย ถ้าโดดถึงแล้วสามารถกดฟันต่อได้ อย่างนี้ อ่า มันก็จะเป็นเข้าไปท่าเดิม แล้วก็มีท่าฟันลงด้วย ก็จะเป็นการเอาดาบขนาดใหญ่ปาดขึ้นนะครับ ทีนี้ก็มาดู skill แต่ละ skill กัน skill แรกครับ ก็เป็นท่าประจำตัวของก็อดกันดั้มนั่นก็คือ God Finger ซึ่ง God Finger หลังจากที่บีบหัวแล้วทำ damage ก็จะติดสถานะ burn อย่างแน่นอน ส่วนถ้าเป็นด้านหลังก็จะเป็น God Finger แต่เป็นในรูปแบบ hook เข้ามาหาเรา ส่วน skill สอง ท่าที่ใครต่อหลายหลายคนก็ต้องปวดหัวกับมันมาแล้วกับท่าไถแบบเดียวกับของโมโมคาปูนั่นแหละ ส่วนถ้าเป็นด้านหลังก็จะเป็นการเสกร่างแยกของตัวเอง God Shadow ออกมา จากการอาวุธยิงทุกๆอย่าง จนกว่าเงาจะหายไปนั่นเอง ก็อาวุธประมาณนี้ แต่ละท่านี่ก็คือว่าดูดีในสำหรับหุ่นสายเข้าปะทะอย่างจริงจังนะครับ มันก็มี hyper mode จากการติด buff ของมันอยู่แล้ว ทีนี้ก็มาดู combo ของตัวนี้กัน อย่างแรกก็ฟัน แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่ง นี่ถึงกันลง มาเพื่อมา double God Finger กับโนเบลเลยนะครับ แล้ว combo ต่อมากดฟันแล้วก็ตามด้วย skill สอง ก็จะเป็นการเอาวายุอาชานะครับรัวตีนใส่แล้วก็เอาหัววงอีกทีหนึ่งยังไม่หมดครับ combo อีกอย่างหนึ่งที่ถ้าจะจำเป็นสำหรับหุ่นตัวนี้เลยก็คือ กดท่าถ่ายครับแล้วก็ตามด้วย God Finger อย่างที่รู้ว่า God Finger เนี่ยเป็นอาวุธที่โหลดไวมากๆอยู่แล้วทำให้การทำ combo แบบเต็มๆสามารถทำได้ตามนี้ครับก็คือกดไถ แล้วก็ตามด้วย God Finger เสร็จแล้วก็ ถอยออกมากด God Finger อีกรอบหนึ่งได้ ถ้าเกิดทำได้ประมาณนี้ก็คือยื้อศัตรูยาวๆแถม combo นี่แรงมากๆด้วยเพราะว่าท่าไถนั้นเป็น super armor ทำให้เราไม่สามารถโดนขัดได้ง่ายๆแล้วก็ยังต่อ God Finger ปิดท้ายได้อีกด้วยตั้งสองครั้งแต่นะครับแต่ท่าของมันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้แต่ว่าเรากดท่าไม้ตายของตัวนี้ให้ดูก่อนแล้วกัน เอ้ยเออต้องชมนี่ก่อนเหมือนกับตอนท้ายของจีกันดั้มเลยที่จะมีปีกออกมากับตัววายุอาชาอันนี้ท่าไม้ตายนะครับ นี่ก็จะเป็น เซคิฮันเลิฟเลิฟเทนเคียวเคนที่ปล่อยกับเลนนั่นเองมาทีนี้ก็มาดูความลับของหุ่นตัวนี้อย่างหนึ่งก็คือแน่นอนว่ามันเป็นหุ่นที่ขี่ม้าแล้วมันก็สามารถลงมาจากม้าได้แต่มันจะลงได้ก็ต่อเมื่อคุณปลดขั้นมันแล้วเท่านั้นครับมันต้องปลดขั้นประมาณสี่ด้วยมั้งงั้นเราก็จะมาลองดูคำๆกันนะครับ
敵の増援よ。しないで。
ก็อดกันดั้มแบบที่ไม่ขี่ม้านั้นมีวิธีการเล่นยังไงในคลิปนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นเพราะว่าไม่ได้ปลดขั้นถึงขั้นนั้นคือเวลาที่เราตายแล้วจะเข้าสู่ร่างนี้นะครับอาวุธในร่างนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนฮะอย่างแรกก็เป็น God Slash ปาดขึ้นไปข้างหน้ามีห้านัด ท่าฟันฟันธรรมดา โอ้จะเรียกว่าท่าฟันก็ไม่ได้เพราะมันคือ God Finger ฟันข้าง นี่ก็เป็น ฟันทีหนึ่งแล้วก็ตามด้วย God Slash Typhoon ส่วน dash ฟัน ก็เป็นโชคิวเหาเดนยาดันทีนี้ก็มาดู skill แต่ละ skill กัน skill แรก ก็เป็นท่าเอาดาบปาดส่วน skill สองก็ เป็นท่าควักดาบ stun ไวๆเพื่อเราต่อ combo ได้นั่นเอง combo ในร่างนี้ก็สลับกันเล็กๆน้อยๆครับแค่กดฟันก็ตามด้วย skill หนึ่ง นี่ก็จะเป็นการรัวตีนใส่ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือกด skill สองแล้วก็ตามด้วยฟันอย่างที่บอกไปแค่นี้แหละครับ combo ร่างนี้หรือจะเรียกว่าร่างก่อนตายก็ได้ก็ถือว่าเป็นก็อดกันดั้มในเวอร์ชัน Super Limited ที่ถ้าใครเป็นสายแบบชอบเข้าปะทะแบบจังๆแล้วก็คุณจะได้เป็นผู้สืบทอด King of Heart อย่างแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับงั้นก็ไป สำหรับทีมที่เราจะไปลงนะครับเขาขอร้องมาเลยนะครับขอเอาเป็นหุ่นภาคตีล้วนจริงๆผมจะใส่ไลซิ่งก็ได้แต่ว่าผมอยากเล่นแบบเอามาแต่ศิษย์แล้วก็อาจารย์กับศิษย์ที่ขี่ม้าอยู่ก็ไป จริงๆมีหลายๆคน request กันมานะว่าอยากให้ทำหุ่นภาค G ผมมีสนใจอยู่สองตัวคือตัวเนี้ยกับอ่า Master ไอ้ก้อนกันดั้มอันแรกก็มันอาจจะช้าไปแล้วก็เลยขอมาทำตัวที่มันใหม่กว่าปัจจุบันถ้าเกิดจะเอาหุ่นภาค G มาเล่นถ้าไม่ใช่ไอตัวนี้ก็ต้องเป็น Master หลักๆยกเว้นแต่ถ้าแบบ ใจรักใน King of Hearts ชอบก้อนกันดั้มเฉยๆก็
戦闘開始よ。
นานๆทีเห็นทีอะ
油断しないで。
ลืมบอกไปว่าถ้าเกิดเราเจอตัวที่มันยิงปืนใส่เปิดก็ชาโดซะแล้วก็ อืมเอาไถไปโดน <laughs> แล้วก็เข้าไปประชันหน้า แต่ถ้าเกิดเราเจอปัญหาที่แบบว่าเรายังโหลดของไม่เสร็จก็ ลากแม่งมาเลยแล้วก็ ไปเลยเอา ไป อืม ไถไปโดนว่ะไม่ไหวละเล่นแบบเล่นแบบคนเร็วไม่ได้ต้องเล่นคนดีก็ได้อืม เล่นแบบคนเร็วคือกดไถแม่งอย่างเดียวครับจนจนจนกว่าอีกฝั่งหนึ่งจะร้องขอชีวิต อืม พลังอัคคี God Finger โอเคไม่น่าลีลาเยอะเลย ถ้าผมเล่นแบบปกติอ่ะผมจะปล่อยเซกิฮะ สแปมไปก่อน รอให้แบบว่าเออมันปล่อยของทุกอย่างให้หมดอ่ะแล้วค่อยเข้าไปถอยมาก่อน God Shadow ไป God Finger บีบอีกรอบหนึ่ง ตาย เพราะว่ากระบอดนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดเรามี ulti เนี่ย ด้วยความที่มันเป็น ulti แบบว่า เหมือนกับนิวเคลียร์ อะไรพวกนี้ครับเราก็ เราก็จะทำแบบ อ่ะตบสัก combo หนึ่งงามๆไปก่อนก็ได้ แล้วก็ เซกิฮัน love love เทนเคียวเคนนี่พูดแบบ <laughs> ภาคอังกฤษตายแน่นอน คือ ulti เนี่ยมันขึ้นชื่อว่า YOLO ครับไม่ต้องคิดหรอกว่าจะโดนหรือไม่โดนใส่ตอนที่แม่งล้มเหมือนพวก Satellite Cannon อะไรเงี้ยได้ อุ้ย super armor มา เฮ้ยเสกเมียมา เฮ้ยขอโทษพูดเมียไม่ได้เพราะมันไม่ได้มันไม่ได้กันในเรื่องจริงๆแค่เมียน้อยเฉย <laughs> หยอกหยอกหยอก ถึงจะพูดความจริงแต่ก็ใช่แหละ God Finger เนี่ยดูๆไปแล้วมันไม่มีอะไรมากเลยแค่เล่นแค่นี้ก็ ปั่นคนได้ละเฮ้ย อุ้ยนะกัดกดกันทัน เดี๋ยวรอก่อน สแปมไปก่อนดีกว่าระหว่างรอของ อืม ไอไฟนี่ก็เอาจริงๆมันมีประโยชน์นะ ก็ทำให้ศัตรู ชะงักได้ อืม เอาเสกเมียมาทุกครั้งที่เราเสกเมียมาต่อยเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากอ่าวายุอาชาเป็นโนเบลนะครับก็ เมื่อกี้กูเผลอเรียกเมียอีกแล้วนี่หว่าช่างแม่งแล้วกัน <laughs> ก็เป็นสันนิษฐานได้ว่าโนเบลเนี่ยอาจจะเป็นสาวสาวม้าก็ได้นะครับ อุ้ย อืม ปาบ แล้วก็ปิดท้าย โชคดีเพื่อน <laughs> ตัดเรื่องแบบว่า gameplay มันนอกจากไถไถไถแล้วก็บีบหัวบีบหัวอย่างเดียวก็
我々の勝利です。
ถ้าเกิดโดนเองจริงๆจังๆนี่ก็งีดอยู่เหมือนกันนะ
ありが
มันถือว่าเป็นหุ่นที่ทำให้คนปวดใจได้อยู่ระดับหนึ่งเลยครับมาเดี๋ยวเรารอบนี้ไปเจอคนหรือเจอบอทก็ไม่รู้ดีกว่า ตอนนี้พัฒนาเรื่องการหาห้องไวขึ้นนะครับจากปกติหาตอนตีสามตีสี่รอบนี้มาหาหกโมงแล้วอย่างน้อยต้องมีชาวจีนตื่นเช้ามาเล่นกับเราแน่ๆมีเรื่องที่อยากจะคุยกับเกมนี้ผมมักจะพูดทุกคลิปเลยว่าเขาเตรียมที่จะเอาเบกิเบลเข้ามาในเกมแล้วแต่ว่าและที่สำคัญตอนนี้ก็มีประกาศหุ่น super limited ตัวต่อไปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็น Strike Freedom ในชื่ออังกฤษเขาใช้ชื่อว่า Full Boot อะแต่หรือจะเรียกว่า Full Bird ก็ไม่แน่ใจซึ่งจะมาเนื่องในโอกาสสักอย่างก็แหละเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งตอนแรกเนี่ยเหมือนพี่จีนเขาจะวางแผนไว้เสร็จสรรพแล้วนะว่าเดี๋ยวหุ่นตอนนั้นตัวนู้นตัวนี้จะมาสุดท้ายก็ถูกเลื่อนไปโดยไม่มีกำหนดเห็นเปลี่ยนโลโก้จาก Strike Freedom อ่ะเป็น ควอนต้าเหมือนเดิม สรุปหกโมงเช้าไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย
準備完了。
กูเจอบอทเหมือนเดิม <laughs> ถือว่าเป็นเรื่องที่จะเรียกว่ายังไม่เศร้าหรอกคือยังไงมันเดี๋ยวก็มาแหละอดทนรอนิดนึงถึงจะไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่คือตัว Strike Freedom ตัวเนี้ยอารมณ์แบบเดียวกับ Freedom นะครับแทนที่จะทำเป็น rework ใหม่จากตัวเดิมที่มีในเกมอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยทำเป็นตัวแยกออกมาให้พี่จีนเขาอาจจะเสียดาย gameplay ของ Strike Freedom เก่าไงอุตส่าห์เป็น super limited ตัวแรกในฐานะของลูกรักพี่จีนจากภาคซีดด้วยเป็น ulti เสก Meteor มาบินว่อนใช่ป่ะแต่อันนี้จะแบบ มี ความพิ้วเหมือนกับบอนเน็กพัทว่าไว้นั่น มา
本艦のレーダーが敵影を捉えたわ。
รู้จักรู้จักสาวม้าเปล่าเพลงมาก
警戒して。
อุ้ยไอบอทยิง ไอบอทเวยมันยิงอืม อืม combo ง่ายๆ combo อุ้ยอุ้ย ไม่ได้ละไม่ได้ละมันมีคนต้องจะเล่นหลังหมายถึงไอบอทอะเดี๋ยวรอก่อน ต้องเสกนี่ก่อน God Shadow อืม เรียบร้อย combo เดียวตาย แรงมากๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะแรงกับคนหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องรอดู มานี่มานี่ บึ้ม นี่แหละเคนคิวเคน อืมเฮ้ยนี่มันคนผ้าเดียวกันนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน เฮ้ยยิงใครอ่ะ อ่ะ มาเลงมาเลงอืมเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขออนุญาต โอ๊ยไม่โดน คนภาคโดมอนต้องเจอพลังโดมอนในกันเอง ไม่น่าเลยนะอีซัก เป็นแค่คนเสียงเหมือนฉันแท้ๆ บีบหัวไปบางอาจมาอันตีใส่ฉันฮะน้องเปิ้ล เฮ้ย ไปล็อกตาย ด้วยพลังความล็อกเอ้าเฮ้ยอันตีดูหายไปไหน เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้มัน มันดูดซับหายไปได้ไงไม่เข้าใจเฮ้ยอันนี้ก็ม้าเหมือนกัน เฮ้ยม้าก็ต้องเจอม้า เฮ้ย แย่ว่ะโอ้ทำไมต้อง อันตีใส่เลยอะบานาด ต่อไปใครอุ้ย นกนี่ว่ะไอ้นกนี่ก็อันตราย อ้าวโอเคมันไม่ไม่สนใจเราก็ยังดี เฮ้ย มีบัฟให้ด้วยอะ ฟูมินะอ่าอ๋อของเราของเราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลนลานสิเฮ้ยเกือบละ อ๋อผมลืมบอกว่าไอ้ท่า ไอ้ท่าฮุกเนี่ยมันกว้างมากสามารถดึงทั้งแมปมาก็ยังได้ครับดึงเพื่อนเราก็ได้ด้วย <laughs> ตีแน่อุ้ยโหเมื่อกี้ตายแล้วเอ้า ตายใช่ตายเพราะเรา ตายเพราะความร้อนแรงของ God Finger ยังไงล่ะ ขนาดขนาดยูนิคอร์นกันดั้มที่วันแท้ยังแพ้กับความร้อนแรงของ God Finger ดีแล้วที่เมื่อกี้กด ท่าจับไปก่อนแต่เอาจริงๆผมชอบมากเลยการที่มันทำ God Finger แบบมือขนาดใหญ่แล้วทำเป็นท่าฮุกให้เราอะ
我々の勝利です。
กำลังคิดอยู่เลยว่าถ้ายูนิคอร์น Awake ร่างเขียวอะมันทำ Psycho Frame แบบสามารถดึงเข้าหาตัวได้เหมือน เอส ดี Battle Alliance น่าจะดี อ่ะทีนี้มาต่อเรื่องพี่จีนก็นอกจากไอ้สองตัวนั้นที่หายสาบสูญไปแล้วจริงๆมันก็มีหุ่นอยู่หลายตัวที่อ่ามีข้อมูลหลุดออกมาถ้าจำไม่ผิดผมลองไล่เล่นๆมันจะมีดิวนาเมสซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นร่าง จี เอ็น Arm แล้วก็จะมีอ้าวเฮ้ยเจอคน แล้วก็มีไอ้ เฮวิงเก้จากไอรอนบันครับเผื่อใครจำไม่ได้ไอตัวที่อีซูกิขับลูกน้องของแม็กกิลิสนะครับที่ถือดาบใหญ่ๆตัวหุ่นเขาควายนั่นแหละจำได้แค่เนี้ย อุ้ยเจอผู้สืบทอด King of Heart อยู่ในทีมเดียวกันวะไม่รู้จะสู้ฟูเซเบอร์ไหวหรือเปล่าเออผมลืมพูดเรื่องไอ้นี่ไปเลยว่าถ้าเทียบกับพวก Super Limited ที่เป็นสายขืนใจเหมือนกันเนี่ยไม่รู้ว่าจะไหวขนาดไหนถ้าในด้านเหลี่ยมเนี่ยมันยังแพ้ไอ้พวกฟูเซเบอร์กับเดตินี่ปีกแสงแน่นอน แต่เรื่องความหน้าด้านเนี่ย อันนี้ต้องลองดู
本艦のレーダーが敵影を捉えたわ。
อ้าว
警戒して。
อะไรวะ โอ้ไม่เล่นนี่หว่าทำไมมาให้เขินใจอย่างนี้ฮะ โอเคอุตส่าห์จะดีใจได้เจอคน นี่เพลงมา อุ้ยอันนี้เราออกไป เอาเป็นว่า เราไปเจอกันตาหน้าครับ ดูเหมือนว่าจากการที่เราขยับ เออโอเคเกือบจะถอดใจแล้วแหละว่าไม่น่าจะเจอคนน่าจะเจอบอทแทน แต่ว่าทำไมเพื่อนไม่กดวะ <laughs> รอต่อไป ทำไมตาสุดท้ายมันยากเย็นจัง ในที่สุดก็โดนปลดปล่อยทุกที
準備完了ね。
เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะละ รอคนก็รอคนแล้ว ถามว่าทำไมทุกคลิปต้องเจอบอทก็ตามนี้แหละไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะใช้พลังของเคียวฮาร์ดทำให้พวกมันนั้นต้องยอมให้กับแชมป์การนำไฟครั้งที่สิบสามซึ่งครั้งที่สิบสี่นั้นจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
あなたの力、信じてるわ。
ตอนเด็กผมเคยเชื่อเลยนะว่าจีกันดั้มจะมีซีซั่นสองอ่ะ <laughs> ก็เขาบอกว่าจะมี อะไรกันเอ่อ ซี ยู in กันดั้มไฟครั้งที่สิบสี่ นี่ มานี่มานี่ อ่ากันกระสุน God Finger พลังอัคคี God Finger แล้วก็เซเคียเทนเคียวเอาไม่โดนเลย ไม่เป็นไรนี่ Heat End คือคือไอ้ skill หนึ่งอะ คำสั่งมันเซตกันง่ายมากเลยคือ อ่ะอันนี้ God Finger ใช่ไหม God Finger แล้วก็ถ้าเกิดเป็นด้านหลังก็จะเป็น Heat End เนี้ย แม่งเซตง่ายมากเลย ไม่ใช่อะไรหรอกมันดูง่ายไปอ่ะ แต่ช่วยไม่ได้โดมอน ของเราแหกปากกันอยู่ไม่กี่คำหรอก เฮ้ยอะไร เดี๋ยวเติมพลังความรักหรอกเกแฮมนายมีบ้างไหมฮะเซกิฮานเริ่มเริ่มเทนเคียวเคนจงรับความรักของกันดั้มไปซะ ไม่นะบีบหัวต่อ และทีนี้นายต้องจำไว้เกแฮมว่านายต้องมีความรักให้กับกันดั้มมากกว่านี้ มองไปมามันดูแปลกแทนอ้าวอ้าวศูนย์กวนศูนย์กวน ไม่เป็นไรไข กำลังคีก็อดฟิงเกอร์อืม ศูนย์กวนเหมือนกันอืม เออว่าไม่ได้ใช้ท่าอื่นเลยนี่ เดี๋ยวรอก่อน แต่จริงๆก็เล่นท่านี้ก็แค่นี้ก็เหลือแหล่นะเฮ้ยเซก นี่เมียน้อยมา รอก่อนรอก่อน มาว่ามาทางไหนงั้นก็ฮีทเอ็น <laughs> ฝ่ามือฮีทเอ็นเฮ้ยขอมีผัวมีผัวพี่ไทย โอ้ยขอมีผัวพี่ไทยหน่อยพลังอัคคีกอดเอ้า บอทแม่งโอ้โหไม่เข้าใจเลยอะ เบอร์มือครั้งนี้ของฉันกำลังลุกไหม้เป็นสีแดงฉานมันจะรับรองนำพาไปสู่ชัยชนะไป จบเถอะ เดี๋ยวเราก็ได้เห็นคลิปจีกันดั้มอีทีตอนมาสเตอร์ขี่ม้ามาหยอกหยอก
責任はひ。
แต่คิดว่าน่าจะมาได้แหละ โอเคงั้นก็ไปปิดท้ายคลิปกัน โอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับก็อดกันดั้มและฟูนไซกิหรือวายุอาชา super limited อีกตัวหนึ่งถ้าใครที่ชอบสายบวกเข้าไปตรงๆแบบซึ่งๆหน้า King of Heart ได้รับเลือกคุณให้มาขับหุ่นตัวนี้แล้วครับสำหรับตัวต่อไปจริงๆผมมีแผนอยู่ครับว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าในเกมเนี้ยมันเป็นหุ่นที่เป็นมิตรแล้วก็เก่งมากๆด้วยแต่ในอีกเกมหนึ่งที่เราจะมาเหมือนเป็น collab ขำๆนั่นก็คือ Maxi Boost On เนี่ยเราจะเทียบกันให้เห็นว่าไอหุ่นตัวนี้เมื่อมันอยู่ของฝั่งพี่จีนเนี่ยมันเทพขนาดไหนและฝั่ง เอ บี ออน ว่ามันจะบัดซบขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันผมจะลงสองคลิปนี้ติดต่อกันเพื่อให้ดูความต่างของหุ่นตัวนี้กันเลยใครที่อยากจะให้รีวิวหุ่นหรือว่า request หุ่นอะไรก็สามารถส่งกันมาได้หลังไมค์เช่นเคยไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ